พ่อครับพอจำได้ไหม ในวันที่ผมยังเป็นเด็ก กับรถคันเล็กคันโปรดนั้น สุขใจอยู่บนถนนที่มีในจินตนาการ แค่ไขลานและให้วิ่งไป
ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสาธิตวิธีการประมาณค่าช่วงหรือ Interpolation นะคะ รวมถึงการสร้างแบบจำลองโครงข่ายสามเหลี่ยมหรือที่เราเรียกว่า TIM ค่ะ เรามาเริ่มกันที่การประมาณค่าช่วงแบบแรกก่อนเลยนะคะ การประมาณค่าช่วงแบบแรกนะคะ ก็คือการประมาณค่าช่วงแบบ IDW นะคะ หรือว่า Inverse Distance Weight ค่ะ เป็นการสุ่มจุดตัวอย่างที่อยู่โดยรอบนะคะ แล้วทำการแทรกค่าเข้าไป เหมาะกับข้อมูลนะคะที่สัมพันธ์กับระยะทางนะคะ ยิ่งใกล้ก็คือจะยิ่งมีอิทธิพลมากนะคะ เช่นความดังของเสียง ความเข้มของสารเคมีค่ะ ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ให้เราไปสร้างโฟลเดอร์ใหม่นะคะ แล้วก็ตั้งชื่อว่า Interpolation นะคะ ไว้ในโฟลเดอร์รหัสนิสิตของเราค่ะ ค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เราไปที่โฟลเดอร์ rt ArcGIS นะคะ แล้วก็ไปที่โฟลเดอร์ที่ชื่อว่ากาญจนบุรีค่ะ โฟลเดอร์ย่อยกาญบุรีนะคะ แล้วก็ไปเอาข้อมูล spot แล้วก็ province ออกมาค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เราไปเปิดตารางของข้อมูล spot ค่ะ แล้วก็ให้ดู field สุดท้ายนะคะ field elevation นะคะ ให้เราดูค่าสูงสุดกับต่ำสุดของ field นี้นะคะ ค่ะ จากนั้นปิดตารางลงไปค่ะ ให้เราไปที่ ArcToolbox นะคะ ไปที่ Spatial Analysis Tool นะคะ Interpolation นะคะ แล้วก็ IDW ค่ะ ในช่อง Input Point Feature นะคะ ให้เราใส่ข้อมูล spot ลงไปค่ะ ค่ะ ช่อง Z Value Field นะคะ ก็ใส่ Elevation ลงไปค่ะ ค่ะ ในช่อง Output นะคะ ให้ Save นะคะ แล้วก็ตั้งชื่อว่า IDW ค่ะ ในช่อง Output Cell Size นะคะ ให้ใส่เลข 4 ขีดลงไปค่ะ จากนั้นกดโอเคได้เลยค่ะ รอประมวลผลสักครู่นะคะ ค่ะ เมื่อผลลัพธ์ได้ออกมาแล้วนะคะ ให้เราไปคลิกขวาที่ IDW นะคะ แล้วก็ Property ค่ะ ไปที่ Symbology นะคะ ก็เลือกอันที่ 3 นะคะ เป็นการเปลี่ยนสีให้แสดงผลแบบต่อเนื่องนะคะ แล้วก็ให้เลือกสีตามที่เราต้องการ จากนั้นกดโอเคค่ะ จะสังเกตได้ว่าค่าสูงสุดกับต่ำสุดนะคะ ก็จะมี 18 กับ 1,755 นะคะ ค่ะ แล้วก็ให้เราไปที่ Arc Toolbox นะคะ แล้วก็เปิด IDW ขึ้นมาอีกรอบนึงนะคะ ให้เราทำซ้ำเหมือนกับเมื่อสักครู่นี้นะคะ แต่ว่าจะกำหนดขอบเขตของพื้นที่นะให้มีขอบเขตเหมือนกับจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ ตั้งชื่อว่า IDW2 ค่ะ Output Cell Size เป็น 40 นะคะ จากนั้นให้ไปที่ Element นะคะ ไปที่ Processing Extend ค่ะ แล้วก็เลือก Same as Layer Province นะคะ จากนั้นให้ไปที่ Raster Analysis ค่ะ ไปที่ Mask นะคะ เลือก Province ค่ะ จากนั้นกดโอเค แล้วก็กดโอเคอีกครั้งหนึ่งค่ะ รอโปรแกรมประมวลผลสักครู่ค่ะ ค่ะ เมื่อได้ผลลัพธ์ออกมาแล้วนะคะ ให้เราไปปรับค่าเหมือนเมื่อสักครู่นี้เลยค่ะ ค่ะ จะสังเกตได้ว่าจะมีการกระจุกตัวแบบเป็นกลุ่มๆนะคะ ก็มีขอบเขตเหมือนกับจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ จะเป็นการประมาณค่าช่วงด้วยวิธี Nearest Neighbor นะคะ หลักการนะคะก็คือการสร้างสับเซตที่อยู่ใกล้กับจุดตัวอย่าง จากนั้นนะคะจะทำการแทรกค่าโดยใช้ค่าเฉลี่ยถ่วงน้ำหนักตามขนาดของพื้นที่ ในเบื้องต้นนะคะ จะทำการสร้าง polygon ล้อมรอบจุดตัวอย่างนะคะ เรียกว่า Voronoi Polygon จากนั้นจะมีการสร้าง Voronoi ขึ้นใหม่ล้อมรอบจุดที่ต้องการจะแทรกค่านะคะ โดยขนาดพื้นที่ของ Voronoi ที่สร้างนะคะ ก็จะนำไปใช้ในการคำนวณค่าเฉลี่ยถ่วงน้ำหนักค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ให้เราไปปิด IDW ออกไปก่อนนะคะ แล้วก็ไป Arc Toolbox นะคะ ดับเบิลคลิก Nearest Neighbor ขึ้นมาค่ะ ทำการเซตค่าเหมือนกับวิธี IDW เมื่อสักครู่นี้นะคะ ตั้งชื่อว่า NN ค่ะ จากนั้นกดโอเคค่ะ รอโปรแกรมประมวลผลสักครู่ค่ะ จากนั้นนะคะให้ไปปรับสีแล้วก็ให้แสดงแบบเป็นค่าแบบต่อเนื่องนะคะ ค่ะจะสังเกตได้ว่าผลลัพธ์ที่ได้ออกมาเนี่ยจะเป็นเหลี่ยมๆนะคะ ไม่เหมือนกับขอบเขตของจังหวัดกาญจนบุรี เนื่องจากว่า Natural Neighbor เนี่ยจะเป็นการประมาณค่าช่วงโดยการสร้าง polygon ล้อมรอบจุดนั่นเองค่ะ ค่ะ และการประมาณค่าช่วงแบบต่อไปนะคะ ก็คือการประมาณค่าช่วงแบบ spline ค่ะ ซึ่งการประมาณค่าช่วงแบบนี้นะคะ จะเป็นวิธีการแทรกค่าให้พอดีกับพื้นผิวที่มีความโค้งเว้าอย่างน้อยตามจุดข้อมูลตัวอย่างที่นำเข้ามาค่ะ และวิธีนี้นะคะจะมีการนำเอาสมการทางคณิตศาสตร์ มาใช้ในการคำนวณเหมาะกับพื้นผิวที่มีความเปลี่ยนแปลงแบบค่อยเป็นค่อยไปค่ะ เช่นความสูงและความลึกของพื้นน้ำนะคะ วิธีแบบ spline นะคะจะแบ่งออกเป็น 2 แบบด้วยกันค่ะ แบบแรกก็คือ regularize spline ค่ะ เป็นเทคนิคที่ทำให้ผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยมีความเรียบ และค่าของข้อมูลนะคะจะมีการเพิ่มขึ้นหรือว่าลดลงแบบค่อยเป็นค่อยไปค่ะ แต่ว่าวิธีนี้เนี่ยจะไม่เป็นที่นิยมมากนักนะคะ ส่วนแบบที่2นะคะก็คือแบบ tension spline ค่ะ เป็นเทคนิคที่มีการควบคุมความแข็งกระด้างของพื้นผิว ให้เป็นไปตามลักษณะของปรากฏการณ์ โดยผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยจะมีความเรียบน้อยกว่าแบบแรกนะคะ แต่ว่าจะเป็นที่นิยมมากกว่าค่ะ ค่ะก่อนอื่นเลยนะคะ ให้เราไปปิดข้อมูลอื่นๆออกไปก่อนนะคะ แล้วก็ไปที่ Arc Toolbox ค่ะ ไปที่เครื่องมือ Spline นะคะ เซตค่าแบบเดิมเลยค่ะ ช่องแรกใส่ Spot นะคะ Z value field เนี่ยใช้ element นะคะ แล้วก็ตั้งชื่อว่า spline ค่ะ Output Cell Size เป็น 40 นะคะ ส่วนในช่อง Spline Type เนี่ย ให้เป็น Regularize ค่ะ ในช่อง Weight กับ Number ไม่ต้องสนใจมันนะคะ แล้วก็ให้ไปเซตค่าที่ Environment ค่ะ Process Extend นะคะ เลือก Same as Layer Province ค่ะ แล้วก็ในช่อง Raster Analysis นะคะ ดูที่ Mask ค่ะ เลือก Province ค่ะ โอเค โอเคข้อมูลค่ะ รอโปรแกรมประมวลผลสักครู่นึงค่ะ ค่ะ เมื่อได้ผลลัพธ์ออกมาแล้วนะคะ ให้เราไปปรับเป็นภาพที่แสดงค่าแบบต่อเนื่องกันนะคะ ค่ะ จะสังเกตได้ว่าลักษณะข้อมูลเนี่ยจะค่อนข้าง smooth นะคะ แล้วก็ไม่กระจุกตัวกัน แต่ว่า High กับ Low ค่าสูงสุดต่ำสุดเนี่ยจะมีความแตกต่างกับ IDW2 แล้วก็ Natural Neighbor ที่ทำไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ ให้เราไปที่ Arc Toolbox นะคะ ไปทำแบบเดิมเลยนะคะ แต่ว่าช่อง Spline Type เนี่ยให้เปลี่ยนเป็น Tension ค่ะ ตั้งชื่อว่า Spline 2 นะคะ โอเคค่ะ โอเค รอโปรแกรมประมวลผลสักครู่ค่ะ ค่ะ เมื่อได้ผลลัพธ์ออกมาแล้วนะคะ ให้ไปปรับค่า ให้เป็นค่าที่แสดง แบบต่อเนื่องกันนะคะ ลองเปรียบเทียบดูระหว่าง แบบ regular spline กับ tension spline นะคะ ค่ะ การประมาณค่าช่วงแบบต่อไปนะคะ คือการประมาณค่าช่วงแบบ Kriging ค่ะ เป็นการประมาณค่าช่วงขั้นสูงนะคะ โดยใช้กระบวนการทางสถิติและสมการทางคณิตศาสตร์เข้ามาช่วยในการวิเคราะห์ค่ะ ซึ่งวิธีนี้นะคะ จะทำการเลือกสมการทางคณิตศาสตร์ที่เหมาะสมกับจุดตัวอย่างที่ได้เลือกไว้นะคะ ภายในรัศมีที่กำหนด เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ในแต่ละพื้นที่ออกมา การใช้ Kriging เนี่ย เราเนี่ยควรจะต้องรู้ระยะทางที่สัมพันธ์กับพื้นที่หรือว่าทิศทางการเอนเอียงในข้อมูลก่อนค่ะ ซึ่งวิธีแบบ Kriging เนี่ยจะได้ผลลัพธ์ที่มี การวิเคราะห์ที่แน่นอนและมีความถูกต้องค่อนข้างสูงนะคะ ให้เราไปที่ Arc Toolbox ค่ะ แล้วก็ไปที่เครื่องมือ Kriging นะคะ เซตค่าแบบเดิมเลยค่ะ ช่อง Input ใส่ Spot นะคะ Elevation ค่ะ ตั้งชื่อว่า Kriging นะคะ 40 ค่ะ ไปที่ Environment นะคะ เป็น Same as Layer Province ค่ะ เลือก Province นะคะ กดโอเคค่ะ โอเค รอโปรแกรมประมวลผลสักครู่ค่ะ ค่ะ เมื่อได้ผลลัพธ์ออกมาแล้วนะคะ ให้ไปปรับค่านะคะ ให้แสดงเป็นค่าแบบต่อเนื่อง ค่ะ การประมาณค่าช่วงต่อไปนะคะ คือการประมาณค่าช่วงแบบเทนค่ะ ซึ่งการประมาณค่าช่วงแบบเทนนะคะ จะเป็นการเลือกสมการทางคณิตศาสตร์ที่เหมาะสม โดยการระบุลำดับของพีชคณิตหรือโพลิโนเมียลให้กับจุดตัวอย่างทั้งหมดค่ะ เทนนะคะ จะเปรียบได้กับการนำเอากระดาษไปวางไว้บนจุดตัวอย่าง ซึ่งพื้นผิวที่ได้จะมีความสอดคล้องกับความสูงของจุดตัวอย่างค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้ออกมานะคะ จะเป็นพื้นผิวที่มีความแปรปรวนต่ำ สัมพันธ์กับจุดและต่อเนื่องตามแนวโน้มของข้อมูลค่ะ ซึ่งในบางครั้งนะคะ พื้นที่ที่เราใช้เนี่ยก็ไม่ได้เป็นพื้นราบเสมอไป บางทีอาจจะเป็นพื้นที่โค้งหรือเป็นบริเวณที่เป็นหุบเขา ดังนั้นในการประมาณค่าช่วงแบบนี้นะคะ จึงจะต้องมีการคำนวณสมการทางคณิตศาสตร์ใหม่ให้สอดคล้องกับลักษณะของพื้นผิวที่โค้งค่ะ โดยหากพื้นที่ที่มีลักษณะเป็นพื้นราบนะคะ เราจะใช้สมการพีชคณิตแบบเส้นตรง แต่ถ้าหากว่ามีความโค้งหนึ่งแห่งเนี่ย เราจะใช้สมการพีชคณิตแบบกำลังสองค่ะ หรือถ้ามีความโค้งสองแห่งนะคะ จะใช้สมการพีชคณิตแบบยกกำลังสามค่ะ ซึ่งในโปรแกรม ArcGIS นะคะ สามารถ ประมาณค่าพื้นที่ที่มีความโค้งได้สูงสุดด้วยกัน 12 แห่งค่ะ ค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ให้เราไปปิด Kriging ออกไปค่ะ ก็ไปที่ Arc Toolbox นะคะ ไปที่เครื่องมือ Terrain ค่ะ เซตค่าแบบเดิมเลยนะคะ ช่อง Input ใส่ Spot ค่ะ ได้ Value Field เลือก Elevation นะคะ ให้ตั้งชื่อว่า Terrain ค่ะ ในช่อง Output Cell Size นะคะ ให้ตั้งเป็น 40 ค่ะ Polynomial Order นะคะ ให้เป็น 1 ไว้ก่อนเลยค่ะ แล้วก็ให้ไปเซตค่าที่ Environment นะคะ Same as Layer Province ค่ะ เลือก Province นะคะ จากนั้นกดโอเคค่ะ รอโปรแกรมประมวลผลสักครู่ค่ะ นี่เป็นผลลัพธ์จากการที่เราตั้งค่าไว้เมื่อสักครู่นี้นะคะ ค่ะสำหรับเมื่อสักครู่นี้นะคะ เราได้เซตค่า polynomial order เป็น 1 นะคะ ต่อไปเนี่ยเราจะมาลองเซตค่า polynomial order เป็นเลข 12 กันค่ะ เซตค่าแบบเดิมค่ะ ตั้งชื่อว่า terrain 2 นะคะ ให้เปลี่ยนเป็นเลข 12 ค่ะ รอโปรแกรมประมวลผลสักครู่ค่ะ จากนั้นให้เราไปเปลี่ยนสีให้มันแสดงผลแบบต่อเนื่องนะคะ ค่ะ และนี่คือความแตกต่างระหว่างยกกำลัง 1 กับยกกำลัง 12 นะคะ ค่ะสำหรับการประมาณค่าช่วงแบบสุดท้ายนะคะ คือการประมาณค่าช่วงแบบ Topo to Raster ค่ะ เป็นวิธีการที่ออกแบบมาเพื่อสร้างแบบจำลองความสูงเชิงเลขทางอุทกศาสตร์ หรือที่เราเรียกว่า DEM นะคะ โดยตัวแปรที่สามารถมาใช้ร่วมใน Topo to Raster เนี่ยมีทั้งหมด 6 ตัวแปรด้วยกันนะคะ คือ Point Elevation Contour Stream Seam Boundary แล้วก็ Lake ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้จะได้แก่โครงสร้างการระบายน้ำ รวมทั้งการแสดงลักษณะของสันเขาและลำธารที่มีความถูกต้องค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ให้เราปิด terrain กับ terrain 2ออกไปก่อนนะคะ แล้วก็ไปเอาข้อมูล contour แล้วก็ stream ออกมาค่ะ ไปที่ Arc Toolbox นะคะ แล้วก็เพิ่มคำสั่ง Topo to Raster ค่ะ ในช่อง Input นะคะ ให้เราดึง Spot Stream Contour แล้วก็ Province ลงมาใส่ค่ะ ให้เราไปดูที่ช่อง Type ก่อนนะคะ ในช่อง Type ของ Spot เนี่ยให้เปลี่ยนเป็น Point Elevation นะคะ ส่วน Contour เนี่ยไม่ต้องไปเปลี่ยนค่ะ Stream นะคะ ให้ตั้งเป็น Stream ค่ะ แล้วก็ Province นะคะ ให้ตั้งเป็น Valley ค่ะ กลับมาดูที่ช่อง Fill นะคะ Spot กับ Contour เนี่ยให้ใส่เป็น Elevation ค่ะ ส่วน Stream กับ Province เนี่ยไม่ต้องไปสนใจนะคะ จากนั้นนะคะ ตั้งชื่อว่า Topo ค่ะ กด Save ค่ะ แล้วก็ช่อง Output Cell Size นะคะ ให้ตั้งเป็น 40 ค่ะ นั้นโอเคค่ะ รอโปรแกรมประมวลผลสักครู่ค่ะ ค่ะ เมื่อเราได้ผลลัพธ์ออกมาแล้วนะคะ ให้ไปเปลี่ยนสีให้แสดงเป็นผลแบบต่อเนื่องนะคะ ซึ่งเมื่อสักครู่นี้นะคะ เราไม่ได้ไปเซตค่าตรง environment นะคะ เพราะว่าเรามีขอบเขตของ province อยู่แล้วนะคะ ค่ะ และทั้งหมดนี้ก็คือการประมาณค่าช่วงด้วยวิธีการต่างๆนั่นเองค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ จะเป็นการสร้างแบบจำลองโครงข่ายสามเหลี่ยมหรือว่าที่เราเรียกว่า TIN นะคะ ซึ่งผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยจะมีความถูกต้องสูงมากกว่าตัวอื่นค่ะ โดยเราจะใช้ข้อมูลชุดเดิมที่เราใช้สร้าง Topo to Raster เมื่อสักครู่นี้นะคะ ก่อนอื่นนะคะ ให้เราไปปิดข้อมูล Topo ออกไปก่อนค่ะ แล้วก็ไปที่ Arc Toolbox นะคะ ไปที่ 3D Analysis Tool ค่ะ แล้วก็ไปที่ TIN Management นะคะ จากนั้นให้ไปคลิกที่ Create TIN ค่ะ ให้เราดึงข้อมูล Spot Contour Stream Province ลงมาใส่ได้เลยค่ะ ไปดูในช่องของ Height Field นะคะ Spot กับ Contour เนี่ยให้ตั้งเป็น Elevation ถูกต้องแล้วนะคะ ส่วนในช่องของ Stream กับ Province เนี่ยให้เปลี่ยนเป็น None นะคะ ค่ะ แล้วก็ไปดูที่ Shapefile Type นะคะ ช่องนี้ก็ไม่ต้องไปเปลี่ยนมาเช่นกันค่ะ แล้วก็ให้เราไปดูที่ Text Field สำหรับ Spot เนี่ยให้เปลี่ยนเป็น Elevation นะคะ ส่วนที่เหลือเนี่ยไม่ต้องไปยุ่งกับมันค่ะ แล้วก็ไม่ต้องไปเซตค่าตรง Environment นะคะ ให้เราไปตั้งชื่อนะคะ ตั้งชื่อว่า TIN ค่ะ จากนั้นกดโอเคค่ะ รอโปรแกรมประมวลผลสักครู่ค่ะ ค่ะ เมื่อได้ผลลัพธ์ออกมาแล้วนะคะ ให้เราไปเอาเส้นที่คลุมที่ตินออกนะคะ ให้ไปที่ตินนะคะ คลิกขวา property แล้วก็ไปที่ symbol นะคะ เอาเครื่องหมายติ๊กถูกหน้า edge type ออกค่ะ จากนั้นกดโอเคค่ะ ค่ะ ก็จะได้ผลลัพธ์แบบนี้ออกมานะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ การสาธิตการประมาณค่าช่วงหรือ interpolation และการสร้างแบบจำลองโครงข่ายสามเหลี่ยมหรือที่เราเรียกว่าตินนะคะ ก็จบแต่เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ